สวัสดีสวัสดียามเช้านะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้สูตร ล้างท้องนกเขามาใหม่ครับนกเขาไม่ขึ้นขึ้นไม่สุดนะครับผม ก็จะล้างท้องลองดูครับโดย ตับไก่แช่น้ำปลานะครับผม ทั้งชวาเลยครับ อันนี้เป็นสูตรชวานะครับแต่ก็เขาใหญ่ได้ผมก็ให้แต่ให้ทั้งเขาใหญ่ชวาเลยครับ ผมก็จะให้ชวาเจ้าซุปเปอร์กับเจ้าซุปตาครับ แล้วก็นกฝึกก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ เจ้าเพชรสยาม แล้วก็นกต่อผม เจ้าหลีเลยครับผม ก็จะให้กิน ห้าหกตัวนี้ก็จะให้กินหมดเลยครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาต กลับมาป้อนเลยครับผม ครับก็จะป้อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกเจ้าซุปตานะครับนกชวาผมอีกตัวที่ผมเล่นนะครับ ครับเขาก็ต้องใส่ถุงมือหน่อยนึง โอ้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  เราจับแรงก็ไม่ได้ครับชวา เป็นนกเปราะบางครับ ขี้ตกใจเดี๋ยวตายครับ ลองดูที่สูตรนี้จะเป็นยังไง ก็จะปล่อย ก็จะป้อนสองชิ้นก่อนแล้วก็จะปล่อยเข้ากรงให้เขา ให้เขาคาย ให้เขากลืนกินเองก่อนนะครับ เพราะว่า คุมมากก็ไม่ได้ ยังไง เนาะกลืนเยอะ เอาไปเลยครับตามไปเลยชิ้นสี่ชิ้นสาม ชิ้นสาม อ่า อ่าอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นไม่ใหญ่ ลองดูดิ จะขายไหม จะขายออกจากชิ้นไหม นี่ครับ ไม่รู้ว่าคายไหมไม่คายหรอก ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเฟียดออกจากปากซิดออกก็ยังไม่เห็นนะพี่น้อง ถือว่าโอเค นี่ครับ ลองดูครับอีกสามวันจะขึ้นไหม นะครับผม ชวาก็จะหั่นประมาณนี้ครับ ถ้าเขาใหญ่ก็จะใหญ่กว่านิดนึงก็จะประมาณนี้ครับได้ครับ ครับผมผม คลิปนี้นะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ